สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟุกุโอ
ฟุกุโอกะ
กะ
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ภูมิภาคคิวชู ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 เกาะหลักตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่น โดยครั้งนี้เราเลือกไปจังหวัดฟุกุโอกะ โออิตะ และคุมาโมโตะค่ะ การเดินทางก็ง่ายมากๆ เนื่องจากมีเที่ยวบินตรงจากไทยไปลงที่สนามบินฟุกุโอกะ แต่หลังจากถึงสนามบินแล้วให้มองหาป้าย shuttle bus ซึ่งจะจอดอยู่ด้านหน้าอาคารระหว่างประเทศ โดยเราต้องนั่ง shuttle bus ฟรีไปลงอาคารภายในประเทศ เพื่อนั่ง subway เข้าเมืองฟุกุโอกะกันค่ะ ถ้าพร้อมไปเที่ยวกับพวกเราแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สถานีฮากาตะ Station
อ๋อฮากาตะ station
เป็นสถานีแบบจุดกลางของเมืองเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองฮากาตะนะคะ
ฮากาตะ ฟุกุโอกะ
ในจังหวัดฟุกุโอกะ
ภูมิภาค
คิวช
คิวชู
ู
วันนี้เรามาดูว่าพวกเรา PaaTeaw จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง งั้นเราติดตามชมกันนะครับผม
สำหรับการเดินทางในภูมิภาคคิวชู แนะนำให้เพื่อนๆซื้อ JR Kyushu Pass ซึ่งทริปนี้เราเลือกเที่ยวที่จังหวัดฟุกุโอกะ คุมาโมโตะ และโออิตะ จึงซื้อเป็น Northern Kyushu แบบ 3 วันจากแอป Klook โดยก่อนเดินทางเราจะต้องมาแลกรับพาสที่สถานีฮากาตะ เอกสารที่ต้องเตรียมคือพาสปอร์ตของทุกคนในทริป เอกสารการจอง และบัตรเครดิตที่ใช้จอง นอกจากนี้เราสามารถให้เจ้าหน้าที่จองที่นั่งบนรถไฟได้จำนวน 1 วัน ซึ่งเราจะได้รับ JR Kyushu Pass และตั๋วเดินทางแบบระบุที่นั่งอย่างละ 1 ใบ อันนี้เป็นตั๋ว JR Pass นะคะ ซึ่งอันนี้ห้ามทำหาย อันนี้คือตั๋วที่เราจองที่นั่งจากฮากาตะไปยูฟูอิน หากใครต้องการจองที่นั่งรถไฟเพิ่มสามารถจองได้ที่เครื่องอัตโนมัติ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำวิธีการจองให้ค่ะ สำหรับใครที่จะจองรถไฟขบวนพิเศษขบวนยูฟุโนะโมริจากฮากาตะไปยูฟุอิน ซึ่งเป็นขบวนที่เต็มเร็วมาก แนะนำให้จองที่นั่งออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของ JR Kyushu Pass ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมในการจองประมาณ 1,500 เยนค่ะ
น่ากินมาก มันเป็น อัลมอนด์มิลค์ด้วยนะ ถ่ายรูปไปแล้วไง กล้วยด้วย อันนี้คือเมนูที่เรากิน มันคือ banana อะไร frappuccino
ตอนนี้เรามารอคิวอยู่ที่หน้าอิชิรันราเมงสาขา
เทนจิน
พิเศษเราเรียกสาขาพิเศษดีกว่าเนี่ยเป็นจำ
ไอสาขาบอกเขาสาขาเทนจินนิชิโดรินะคะ
สาขาเทนจิน คือทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นชามเหลี่ยมๆเนาะคนซึ่งความพิเศษของมันก็คือหมูเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นหมูตรงสามชั้น นะครับแล้วก็น้ำซุปเนี่ยมันก็จะเข้มข้นกว่าที่อื่น
ก็คือถ้าเกิดเป็นที่อื่นอ่ะมันก็จะเป็นซุปทงคัตสึเนาะแต่อันเนี้ยมันก็จะเคี่ยวด้วยหมูชาชู
ใช่ หมูชาชู ก็คือหรือหมูสามชั้นซึ่งมันจะเป็น
เขาเรียกว่าน้ำซอสคามาดาเละ
มันจะเข้มข้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
ชามเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยคือมันมีความหมายนะมันแบบให้เป็นของขวัญของคนญี่ปุ่นอ่ะมันจะได้มั่นคง
มันมั่นคงโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ
โชคดีเออ
คือกล่องอันเนี้ยเขาเรียกว่าจูบาโกะมันเป็นกล่องใส่อาหารสำหรับงานมงคล
ใช่ที่เนี่ยมันก็เป็นแบบต้นกำเนิดของราเมง
ราเมงที่เป็นราเมงฮากาตะสไตล์เนี่ยจะเป็นทง่คัตสึราเมง
ซึ่ง ใช ใช่ซึ่ง
แล้วก็อิชิรันทำไมนะต้นกำเนิด
อยู่ที่นี่นะครับทุกคนอยู่ที่นี่นะครับนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะน่ากินแล้วก็อร่อยขนาดไหนเราไปรีวิวข้างในกัน
อืม
นี่นะครับที่เรามากินวันนี้จะเป็น ชามเหลี่ยมๆแบบนี้แต่ก็ยังจะมีอีกแบบนี้อีก แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
แปดเหลี่ยม
อันนี้แปดเหลี่ยม
อันนี้ที่เราสั่งเป็นเซตมาของพี่หยก
อืม
อืม ด้วยความที่เราสั่งแบบ ความเข้มข้นแบบ น้อยสุดเลยแบบ light
ดีไหม
มันก็จะไม่เค็มแต่ของพี่หยกอาจจะเข้มข้นกว่า เป็นมีเดียม อืมของเธออร่อยนะเค็มนิดหนึ่ง หมูอร่อย
เกลียดไหมว่าเหมือนพะโล้ บอกเลยกลิ่นมันแบบเหมือนพะโล้เพราะว่ามันเป็นสามชั้น
อืม
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make it dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, Glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it's just closer. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa.
ถ้าซื้ออะไรมากิน
ไอศครีมเซเว่น chocolate milk ไอศครีมเราจะไปกินข้างบนกัน ข้างบนชั้น2จะมีที่นั่ง
I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. Feeling like a top down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner, hitting home runs like a baseball runner.
ตอนนี้เราอยู่ในศาลเจ้าคุชิดะนะคะ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในฮากาตะเลย ก็เขาบอกว่ามีอายุประมาณ 1,200 ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน ที่นี่ก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆเนาะ แต่ว่าก็มีชื่อเสียงมากในฮากาตะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ แล้วก็ขอพรเรื่องสุขภาพนะคะ เมื่อกี้ที่เราเข้ามามันน่าจะเป็นด้านหลังอีกทางหนึ่ง เพราะว่าทางวัดเนี่ยถ้าเข้ามาก็จะเจอตรงนี้ พอเข้ามาในวัดแล้วว่าจะเจอรูปปั้นเทพเจ้าวัวกับเทพเจ้าม้านะคะ เขาบอกว่าให้ไปลูบหัว กับเขาเทพเจ้าวัว
ไป
แล้วก็ขอพรให้หายจากอาการเจ็บป่วย
ไป
เมื่อกี้เราไปไหว้ศาลเจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ออกมาน่าจะเป็นด้านหลังอ่ะ มันจะเป็นคาวาบาตะ
นี่ คาวาบาตะช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง เมื่อกี้เราอยู่ศาลเจ้าใช่ไหม
นี่ศาลเจ้าอยู่แถวนี้
นี่ศาลเจ้าไงนี่ทางเข้า
ใช่นี่ไงทางประมาณนี้ แล้วก็เราจะเดินอย่างนี้นะครับแล้วก็วนกลับมาตรงนี้นะครับ โอเคไป let's go
มันก็เหมือนเป็นตลาดนัดของเขาเลยเนาะ
ไม่ตลาดนั้นหรอก
แล้วก็มีแบบร้านอาหารอะไรเงี้ย
มันก็เป็นตลาดที่เขาแบบ อยู่นี่แหละแบบประจำเลยอะ
เออ เหมือนเปิดท้ายขายของไหม ไม่เหมือนแต่เป็นประจำ
ไม่เหมือนอะ
เอ๊ะ ร้านนี้
เห็นไหม
ก็มีเสื้อผ้าแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น แบบรองเท้า Made in Japan อะไรเงี้ย เป็นแบรนด์ house brand ของเขา ก็เลยว่า
ก็น่าจะผลิตมา
จะไปเดินอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
มันน่าจะมีอะไรให้ดูมากกว่านี้
ได้ไป
ไปกันเลย Canal City นะคะ เป็นห้างห้างหนึ่ง เอ้ย เสื้อผ้าเยอะอยู่ เขาบอกว่ามันจะมีคลองตัดผ่านในห้างเลยนะ เขาทำคลองตัดผ่านในห้าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ตอนนี้ขอไปช้อปปิ้งก่อนนะ ชั้นนี้เป็นมูจิทั้งชั้นเลยนะคะ มูจิทั้งหมดเลย อยู่ที่นี่เราไม่เคยมาซื้อมูจิเลยเนาะ
นี่
ที่อยู่ที่ไทยเราซื้อเยอะเหมือนกันนะ
เอ๊ะ ว่าแพงไหมอันเนี้ย
บ้านเราถูกกว่าอีกเหรอ
อืม ตอนที่เรา
ตามหลักแล้วมันก็ต้องถูกกว่าที่บ้านเราไหมอะเพราะว่ามันเป็นของบ้านเขาอะ
เนี่ย เนี่ยสีดำ
ไหน
เขาว่า6,900 เยน
7,000 8,000 เยนอะ จะบอกว่าห้างนี้มันใหญ่มาก มันมีหลักๆทั้งหมด 1 2 3 4 5 ประมาณ 6 ชั้น แล้วก็หลายโซนมากเลย อันนี้คือมีแบบ open 3 ชั้นอะ แล้วตรงนี้ก็คือโซนที่เราเดินไปแล้วตรงนี้ แต่ยังไม่ได้ไปเดินตรงนี้เลย เยอะมาก แล้วคุณผู้ชายก็คือแวะทุกร้านจริงๆ ทุกคนเราเดินตามหาพี่หยกไม่เจอนะคะ ตอนนี้หายไปอยู่ในดงเสื้อผ้าดงไหนเราก็ไม่รู้
I've been making moves like a ninja.
หายไปแล้วจริงๆหายไปเลย
Play it cool like I'm winter. I can make it rain
หาตัวไม่เจอแล้ว
tsunami. Wanna slip and slide, we
หายไปไหนอะ
Working all the time, make it
แต่เสื้อผ้าเยอะมากเลย
Suit and tie to make a dollar.
โทรมาแล้ว
Wanna live life
แล้ว
ตัวไปเลย น่ารักดี เป็นยีน
เออ
เท่าไหร่อ่ะ
10,000
10,000 2,300
11,000 เยนไม่มีเสื้อแบบดิกกี้เลยอะเสื้อช็อปอะไรเงี้ย
หาไม่เจอหรือเปล่า
เออหาไม่เจอเอง
มันเยอะมากเลยนะเธอในเนี้ย
เออมันมีเฉย
ยังเดินไม่ถึง Disney Store นะคะ เพราะว่าแวะไม่หยุดเลยจ้ะ สีเขียวสวยกว่า ยังแวะไม่หยุดนะคะ คุณผู้ชายยังแวะไม่หยุด แต่บอกว่าไม่ได้อยากได้อะไร เป็นไง เป็นไง
ไม่ดีนะ ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ Shop Open ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะมี on cloud หรือเปล่าในนี้
ไปดูดิ
โคตรใหญ่อะ
I'm feeling good now. I'm feeling good now. Feeling like a top down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural
วันที่ 6 มิถุนายนนี้วันเกิดโดนัลด์ดักนะ ก็เลยมีของโดนัลด์ดักเพียบเลยอะ
Never coming down, down. Good things show up, got me saying wow, wow.
พินน่ารักมากเลยอ่ะ โคตรน่ารักเลย
I'm riding high and it just goes up.
อันนี้เป็นแบบกล่องสุ่ม
And I know nothing gets me
มีตุ๊กตา
I can turn it round.
ทำไงอยากได้โดนัลด์ดักอ่ะ
Let it all hang out. Come on, let
อ๋อ มันเหมือนตัวนี้ไง เป็นพวงกุญแจ
I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like
2,600 เยน น่ารักมากเลย คราวที่แล้วเราซื้อเบลไปแล้ว
Yeah, nothing in this world is taking that away. 'Cause my people are my people, I'm not running in your race. But I run real hard like a track star. Don't gotta run hard just to get far. 'Cause I work real hard, but then I play harder. That's how I know.
ตอนนี้เราออกจาก Canal City แล้วนะคะ ก็ได้ช็อป อะไรนะ Disney Store มานิดหน่อย คือจริงๆแล้วจะยังไงนะ จะซื้อแค่ตัวเดียว แต่ป๊าบอกว่าถ้าซื้อครบ 5,500 มันถึงจะได้ tag ฟรี
เนี่ยแหละเรียกว่าเป็นเหยื่อของการตลาด
เออ เราก็อยากได้ tag ฟรีใช่ไหม เรามาเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว เราก็เลยแบบซื้อให้ครบไง กว่าจะซื้อครบ เออ
เป็นไงล่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังเดินออกจาก Canal City มาแล้วเนาะ แล้วเราก็ดู Google Map ว่าถ้าเราจะไป Fukuoka Tower อะ
นี่ไง
เราต้องไปยังไง ก็คือเราต้องเดินมาหาป้ายรถเมล์ก็เดินมาตามทางแหละ มันก็มีรถเมล์หลายสายแล้วแต่ใครจะเลือกทางไกลทางใกล้ แต่คุณผู้ชายเขาเลือกเดินไกลเพื่อมาขึ้นรถเมล์แล้วก็นั่งรถเมล์ด้วยระยะทางแค่30 นาที แต่ถ้าเราเดินใกล้ เราต้องนั่งเกือบชั่วโมง โอเค ให้อภัยก็ได้เดินไกล โอเคไหม เดินจนหอบเลย750 เมตร ตอนนี้ถึงป้ายรถเมล์แล้ว เดี๋ยวรอป้ายรถเมล์ รถเมล์สายไหนคะ
312
312 แล้วเราก็ไป Fukuoka Tower กัน
ไป
ตรงป้าย Fukuoka Tower ตอนนี้เราถึง Fukuoka Tower นะคะหลังเรา สูงมากเลย แต่จริงๆแล้วมันสูงแค่ 234 เมตรเองนะคะ ข้างบนก็คือเป็นเหมือนจุดชมวิว 360 องศา ในเมืองฟุกุโอกะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ขึ้นข้างบนเนาะ เราจะไปเดินเล่นที่โมโมชิพาร์คกันที่โมโมชิ Seaside Park นะคะ เป็นแบบเหมือนสวนริมทะเล อันนี้เราเข้ามาใน Fukuoka Tower นะคะ มันมีค่าเข้า น่าจะคนละ 800 เยนนะคะ เผื่อใครสนใจขึ้นไปชมวิวด้านบน ด้านในก็จะมีของขาย เหมือนเป็นของที่ระลึกของกินอะไรเงี้ยของที่ฟุกุโอกะนะ แต่เดี๋ยวเราจะหาทางเดินทะลุไปชายหาดกันดีกว่า ตรงนี้คือ โมโมชิ Seaside Beach Park มันเหมือนเขาทำแบบยื่นลงไปในทะเลเนาะตรงเนี้ย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงริมหาดแล้วนะ คนเยอะมากๆเหมือนกัน แล้วเขาก็จะแบบ มีร้านอาหารทะเลอยู่แถวๆนี้เนาะ เป็นอะไรง่ายๆอ่ะ เป็นบาร์บีคิวหรือว่าปิ้งย่างอะไรเงี้ย คนเยอะเลย ที่เราบอกทุกคนว่าเราจะมากินอาหารทะเลริมทะเล เรายังไม่เจอร้านอาหารทะเลเลยค่ะ เราเจอแต่แบบพวกร้านบาร์บีคิวเนาะ ก็เลยมาจัดบาร์บีคิวกัน นิดหน่อยแบบพอกรุบกริบ ไอติม Blue Seal นะ แบบตามันจะเหมือนโฟร์โมสใช่ไหม อันนี้ที่เคยเห็นก็คือเคยเห็นที่โอกินาวา นี่รสชาติที่เคยเห็นนะ ก็จะมีโอกินาวาซอล คุกกี้ที่เคยกิน นี่คือราคา อันละ 450 เยน รวมแวตแล้วก็ 490 เราเลือกรสโอกินาวาซอลคุกกี้นะ
อร่อย อร่อยสุดๆไปเลย
มันไม่ได้เค็มนะ
แต่มัน
มันมีแบบคุกกี้
คุกกี้ นะกินมั่ง
อร่อย อากาศกำลังเย็นเลย
อืม
ตอนแรกว่าจะรอพระอาทิตย์ตกดินแต่พระอาทิตย์ตกดินอีก1 ชั่วโมงอะ รอไปละ
ไม่หรอก
ง่วงแล้วอะ ง่วงสุดๆไปเลย ง่วงมากๆ นี่ อันนี้เป็นร้านยาไทย ร้านหนึ่ง ในย่านเทนจิน ตอนกลางวันเราเดินมาเขายังไม่เปิดเนาะเขาก็เปิดกลางคืน เหมือนเป็นร้านแผงลอยใช่ไหมที่แบบขายอาหารข้างทางอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์คล้ายๆโต้รุ่งบ้านเราไหม แต่ว่าเขาก็จะ มันจะมีย่านของมันที่ว่ามียาไตโดยเฉพาะอยู่ แต่อันนี้มันก็คือมีตามข้างทางปกติอ่ะ มันเป็นปกติ เมนูในร้านก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ก็ต้องแปลภาษากันอีกทีหนึ่ง
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations.
ร้านที่เรานั่งกินนะคะ อยู่ใกล้กับห้างมินานะคะ ลงสถานีเทนจินได้เลย เอาเปิดได้เลย นี่คืออะไร นี่คือห้องนอนของเรา โห เล็กกระทัดรัด กระทัดรัดจริงๆ มีแค่นี้เลย อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำเขามีอ่างให้ด้วยนะ สิ แต่จริงๆในห้องก็มี amenity แล้วนะ ข้างล่างก็มีให้หยิบ สำหรับ hotel ที่เรานอนเนาะ คือ Hotel Light Max นะ อยู่ตรงเทนจิน แต่จริงๆมันใกล้สถานี โอเค วันนี้ไปนอนยัง ไปนอนกัน
ง่วงแล้วบ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้เช้านะ พรุ่งนี้เราจะเดินทางไป ยูฟูอิน แล้วก็ไปพักหนึ่งคืนที่เปปปุกัน พรุ่งนี้เราเดินทางโดยรถไฟนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
I know you're waiting till the morning comes my bed. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart? What I feel inside, it burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, over cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one.